โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และก็เป็นโอกาสลง มาริโอบาโลเตลลี่ทำได้ครับ และเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ เป็นลูกเตะมุมครับคริสเตียนเอริกเซนจะเป็นคนไปเตะ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมครับคริสเตียนเอริกเซนจะเป็นคนไปเตะ เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับแม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และจังหวะนี้ มาริโอบาโลเตลลี่ทำได้ครับ เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับผู้รักษาประตูเซฟได้ก็จริงนะครับแต่ลูกกระชอกออกไปครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห การตัดสินใจที่เฉียบขาดนะครับลูกลักษณะอย่างนี้ออกไปแล้วต้องใช้วิธีชกบอลออกไปครับ
ไบรอัน คริสตันเต้
และเขาก็ยิงผู้รักษาประตูเซฟได้เหลือเชื่อนะครับปัดแล้วบอลไปชนเสาไปครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
เวนรูนี่
ลูกนี้เป็นความพยายามที่ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห มาริโอบาโลเตลลี่ทำได้ครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ